ครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาเล่านะครับกับนิทานเซนเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่ายกขึ้นยกลงนะครับเรื่องนี้นะครับมีอยู่ว่ามีอุบาสกอยู่ท่านหนึ่งนะครับท่านก็นับถืออาจารย์เซนรูปหนึ่งมากแล้วทุกครั้งนะครับเวลาที่ไปหานะครับก็มักจะมีของติดไม้ติดมือมาด้วยตลอดแต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับเขาดันลืมนะครับเอาของติดไม้ติดมือเนี่ยไปให้พระอาจารย์เซนเมื่อคุยกันเสร็จนะครับสิ่งที่เขา รู้สึกก็เลยรู้สึกผิดมากนะครับในใจเพราะทุกครั้งเรามีของมาให้พระอาจารย์รูปนี้นะแต่วันนี้เราลืมออกมาเนี่ยเรารู้สึกผิดมาก เมื่อสนทนากันเสร็จนะครับก็ บอกกับพระอาจารย์เซนนะครับอาจารย์ครับวันนี้ผมขอโทษจริงๆนะครับที่ผมมามือเปล่านะครับไม่ได้ มีของติดไม้ติดมือมาครับเหมือนทุกครั้งเลย อาจารย์เซนก็เลยตอบไปนะครับว่า ในเมื่อเจ้ามามือเปล่าอย่างเงี้ยนะก็จงวางมันลง เขาก็สงสัยนะครับแล้วก็เลยพูดกลับไปว่า อาจารย์ครับ ผมน่ะมามือเปล่านะครับเนี่ยมือเปล่าไม่มีอะไรเลยแล้วจะให้ผมวางอะไรลงล่ะครับ อาจารย์นะครับเซนก็เลยตอบกลับไปว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะเจ้าจงเอาสิ่งนั้นน่ะ กลับไปด้วย เขาก็ยิ่งสงสัยนะครับว่า อาจารย์ครับเนี่ยเห็นไหมผมมามือเปล่านะครับผมไม่มีอะไรกลับมาเลยนะครับไม่มีอะไรในมือเลยเนี่ยมามือเปล่าเงี้ยผมมามือเปล่าเงี้ยแล้วจะให้ผมเอาอะไรกลับไปล่ะครับเนี่ยมามือเปล่าเงี้ยเห็นไหมไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยดูมือผม พระอาจารย์เซนนะครับก็เลยตอบไปว่า เอาความไม่มีของเจ้ากลับไปด้วย เขาก็เลย ตอบพระอาจารย์เซนกลับมาอีกรอบนึงครับอาจารย์ครับในเมื่อผมไม่มีอะไรเลยอ่ะจะให้ผมเอาอะไรกลับไปครับในเมื่อผมมันไม่มีอ่ะ อาจารย์เซนได้ยินอย่างเงี้ยครับก็ยิ้มแล้วพยักหน้าบอก ถูกต้องใช่แล้วล่ะ อ่ะนิทานเรื่องนี้ก็จบเท่านี้นะครับเห็นไหมครับว่าความจริงเนี่ย สิ่งที่สอนเรากับเรื่องนี้คืออะไรครับก็คือว่าความจริงอ่ะทุกอย่างมันไม่มีหรอกครับถ้าเกิดมันไม่ยึดติดและเรื่องนี้นะครับ ถ้าเกิดเราดูดีๆนะครับคนคนนั้นอ่ะแค่เขาไม่มีอะไรนะครับแต่เขายังมีความยึดติดและกังวลนะครับว่าเฮ้ยมันจะต้องมีอะไรอยู่ในใจนะครับทำให้จิตใจของเขาไม่สบายใจนะครับในเมื่อเขาไม่มีอะไรเลยเรื่องนี้นะครับประยุกต์ง่ายๆนะครับที่พี่อั้นเห็นประจำเลยนะครับก็มักจะมีคนมาถามพี่นะครับว่า เนี่ยพี่อั้นเนี่ย บางพี่อั้นก็เป็นที่ปรึกษานะก็ พี่อั้นถูกว่ามาพี่อั้นเนี่ยถูกเขาดุมา ก็คือว่าถ้าเกิดเราเอามาเรื่องนี้มาประยุกต์นะครับเราจะเห็นได้ว่าการที่เขาโดนดุการเขาโดนว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของอดีตนะครับแต่ปัจจุบันมีใครดุมีใครว่าเขาไหมก็ไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณยึดติดกับอะไร มากๆนะครับแล้วไม่ปล่อยมันวางลงเนี่ยคุณก็จะทุกข์อยู่ตลอดเวลาครับอันนี้ก็คือเป็นการปล่อยวางนะครับแน่นอนครับการถูกดุการถูกว่าเนี่ยมันมีในอดีตแต่ว่าเมื่อมันผ่านไปแล้วมันก็ไม่มีไงครับตอนที่มาคุยกับพี่อันมันก็ไม่มีใครดุเขาแล้วอะดังนั้นถ้าเกิดคุณปล่อยวางทุกอย่างได้นะครับจิตใจคุณก็จะสงบนะครับโอเคครับนิทานเรื่องนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าทุกคนคงจะได้สาระดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้านะครับมีเรื่องอะไรสนุกๆมีประโยชน์เดี๋ยวพี่อันมาเล่าสู่กันฟังครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม